ถุงด้วยถุงด้วย บ้านมอบหมายนะครับมอบเราบ้านไปเพื่อ มาบ้านเราที่คนเพื่อจะมารับคนแล้ว คนไหนไม่ได้ใส่แมสครับยกมือแล้วครับ อ่ะคนไหนอย่าไปเครียดหลาย เราต้องทำใจนะครับเพราะว่าบ้านเราเป็น เมืองคู่ขนาน แล้ว เป็นเดือดเป็นฮ้อนเป็นแค่สนามเนาะเป็นนอนห้องแถวเนี่ยหกห้อง จับไปตรวจแล้วทั้งหกห้องเนี่ยที่เก้าคน ปรากฏว่าติดสิบห้าคน
โควิดนะคะที่อ๋อจากกิ่งกาชาดจ้ะ นะคะก็อยากจะ เอาแว่นตามาแจกยินดีและดีใจที่ทุกท่านได้มารับสิ่งของที่ออกมาวันนี้นะคะ ดีใจขอบคุณ จาก